ศิริมงคลมุมแดงครับที่ซ้อมอยู่กับค่ายมวยสิทธิ์บ่อน้ำครับ ส่วนน้ำเงินนี่ซ้อมสิทธิ์จ่าติ๊ก เป็นคู่เอกที่ ใครไม่ได้ดูนี่ก็เสียดายเลยครับ วันนี้ผู้บรรยาย เกี่ยวกับมวยสยามนี่ มี หน้าที่ เพิ่ม ความบันเทิงความมันนะครับ ส่วนเกมการได้เสียก็ แฟนๆก็ตามสบายนะครับ ประเภท 5-4-3-2 ครับก็เต็มที่ครับ แดงศิริมงคลน้ำเงินนี่ปราบปรามครับ ก็ฝากย้ำนะครับวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ไปให้กำลังใจ ท่านนายกสมนึกสังขาวท่านธีรศักดิ์กนิดาครับนี่ทีมงานบวชชีพระแก้ว ทีมงานอาจารย์โบสถดาบตู้ปราสาทครับการันตีความมันมวยจะเริ่มชกบ่าย 2 โมงนะครับที่บ้านแสนกลาง ตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับรายการนี้ก็ถือว่าเป็น รายการมวยนัดพิเศษครับเป็นการส่งเสริมเยาวชน ให้สนใจกีฬามวยไทยครับต่อยอด เพื่อที่จะ กลายเป็น อาชีพนะครับเข้าไปสู่ในเวทีเมืองกรุงนะครับวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับมวยจะเริ่มชกบ่าย 2นะครับ นี่ครับบนเวทีครับ แดงศิริมงคลดูครับ วันนี้ได้ช่วงครับได้ลอย ปราบปรามมา ถือว่ารูปร่างสรีระไม่ห่างนะครับ นำเงินนี้เคย ฝากรอยแค้นนะครับเมื่อวันที่ 6 มกราคมนะครับช่วง ปีใหม่ครับ เอาเสือทองคำชาญเดชส่งนวมด้วยครับ ชาญเดชเสือทองคำส่งนวมครับ สุรศักดิ์ศรีพลังครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ คู่นี้นี่ ถือว่าเป็นของดีครับ ท่าน ผู้อำนวยการชีวราชอ่อนหวานครับ ถือว่าต้อนรับผู้มาเยือนครับ ทั้งในสนามแล้วก็ที่ชมผ่านทาง จอทีวีช่อง 13 สยามไทยนี่ครับ นี่โรงเรียนเบญจรักษ์พิทยาครับ ดูครับ สิริมงคลแดงนะครับน้ำเงินนี่ปราบปรามหมดยกที่ 1ครับ
ค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านราจารย์วินิตนะคะตั้งจัดนะคะคณะกรรมการสำนักงานกีฬามวยนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ในวันนี้นะคะท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมชมร่วมเชียร์ นักมวยนะคะคู่ชกนะคะทุกคู่เลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะผู้จัดการร้านภัตตาคารเนื้อย่างนะคะซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะท่านก็ได้สมทบทุนนะคะในการจัดการแข่งขันกีฬานะคะในค่ำคืนนี้เป็นเงินจำนวน200 บาทค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ และในค่ำคืนนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะแฟนมวยนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ในวันนี้นะคะได้มาส่งกำลังแรงเชียร์นะคะแรงใจนะคะเอาใจช่วยนะคะนักมวยของเราทุกคู่เลยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ได้มาร่วมชมนะคะ ในฐานะนะคะที่เป็นตัวแทนของคณะผู้บริหารนะคะคณะครูและก็บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเบญจรงค์พิทยาทุกท่านนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะแฟนมวยนะคะเซียนมวยนะคะทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
มาดูยกสองครับศิริมงคลครับมายกสอง ยกสองครับ ปล่อยยกนี่สำคัญนะเทคนิคต้องดูด้วยนะ แดงศิริมงคลครับนี่ช่างขาช่างขาทับขาหม้อน้ำครับ ยกสองครับ จบจากตรงนี้ก็จะเป็น สถานฟ้าเพชรสมหวังแล้วก็จะไปที่พระจันทร์ฉายหน้าสวนต่อด้วยจงสนั่นกวนอูครับ วันนี้ทางพี่จ่าไหวทุ่งนาพาฝันอ้าวนี่ครับโอ้เจ้าของทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินมาลุ้นมาเชียร์ครับ ช่วงหลังๆนี่คลิปเรียวครับมาแรง พี่จ่าไหวทุ่งนาพาฝันครับมาลุ้นมาให้กำลังใจสิริมงคลครับ ดูครับ นี่ยกสองเลยครับ ถือว่าเป็น ค่ายใหญ่ค่ายคุณภาพ แดงนี่ซ้อมอยู่สิงห์หม้อน้ำครับที่อำเภอพายุ น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่สิงห์จ่าติ๊กครับ ล่าสุดนี่ก็หยดนาทีสิงห์จ่าติ๊กคมเพชร สิงห์จ่าติ๊กครับ สองวินที่ ทูโมยูช่อง24ครับวันนี้มาดูครับปราบปราม ผ่านไม่ผ่านครับต้องดูครับ สิริมงคลโอ้วันนี้แกชกละเอียดนะสิริมงคลโอ้แข้งขวา โอ้ถ้าแบบนี้ก็เสียวเลยครับ เอาซ้ายปราบปราม ขุนแผนขุนแผนขุนแผนโนนคูณอยู่ไหนครับ มาหนักมาแรงครับขวาของสิริมงคลครับ แดงนี่สิริมงคลครับดูครับ หมดยกที่สองนะครับ ประชาสัมพันธ์ถึง เซียนมวยเดินสายนะครับ ย้ำนะครับ วันที่3ก็จะไปสัญจรที่ เมกะไฟ101นะครับ โดยการประสานงานของรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์เมฆสวรรค์ ท่านอาจารย์ธนดลยูเบิร์ตนะครับแล้วก็มอบหมายให้อาจารย์ยุทธภูมิขุนศึกตระกูลยาง ดูแลเรื่องของคู่มวยครับถือว่า คุณภาพล้วนๆนะครับวันที่3ที่สนามมวยเมกะไฟนะครับแล้วก็วันที่19ไปที่ โดม9หรือ19 9 สิงหาคม9 สิงหาคมก็ ไปที่โดม ของกกท.จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ต้องขอบคุณอาจารย์ธนดลอยู่เบิร์ต แล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.อนันต์เมฆสวรรค์นะครับ
ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านใหญ่ใจดีนะคะสัตวแพทย์อภิชานาคีสังนะคะปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นอย่างสูงที่ท่านนะคะได้ให้การสนับสนุนนะคะ เป็นเงินจำนวน 3,000 บาท 3,000 บาทนะคะในค่ำคืนนี้แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะท่านธีรวัฒน์คำศรีนะคะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเบญจรัตน์พิทยานะคะอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 รองผู้อำนวยการเขตเชี่ยวชาญกราบขอบพระคุณท่านทั้งสองเป็นอย่างสูงค่ะ
มาดูยก3นะครับ แดงมีสิริมงคลนะครับ น้ำเงินนี่ก็ปราบปรามนะครับหรือว่าน้องเจฟครับ วันนี้ทางสารวัตรหนุ่มโล่เงิน ลูกพี่มาลุ้นเองครับอาจารย์บัญชาสุขกายครับยกที่3นะครับ อาจารย์สุรศักดิ์ศรีคำครับกลับมาที่ภาพบนเวที ดูเหมือนจะยังไม่เปิดครับเกมของทางฝั่งปราบปรามมุมน้ำเงินนะครับ พยายามตวัด ขอยกนี่แต่ว่าแข้งนี้ครับขาสูงเลยครับ น่าจะเปิดนะครับยกนี้ครับยก3แล้วนะครับแดงในสิริมงคลแก ลุยมาตั้งแต่ยกแรกครับ ได้คนละอย่างครับแดงนี้ได้สูงน้ำเงินนี่โอ้โหประเภทมาดูครับแผ่นหลังนี่หนัก ทางด้านของปราบปรามเอามาแล้ว ครับสิริมงคลประเภทหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าครับนี่มาแล้วครับล็อกล็อกล็อกแล้วก็เอายังปราบปราม ไล่แขนมาสิมาสินี่ครับมันจะไปยากอะไรนะครับ ลูกเอกจากศึกเพชรยินดีมันต้องอย่างนี้ครับ ทำไมสนุก เดี๋ยวจะ อาจารย์อื่นแม่ เป็นเดือดเป็นร้อนครับต้องให้สนุกครับ โปรโมเตอร์ต้นสังกัดครับ ท่านเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับคุณโบ๊ท แล้วก็มีผู้กองรันสารคามประธานเพชรยินดีสายสารอาจารย์บอยวันคูณนะครับ ทีมงานใหญ่ครับยกมาให้พี่น้องชาวเบญจลักษณ์ คนวงการมวยไทยสามได้ชมกันสดๆนะครับนี่จากทูบยูช่อง 24 ครับ ยก3เดินสิริมงคลขยับมาที่ขวาครับ ยังพลิ้วครับยังพลิ้วโอ้โหล็อกแล้วล็อกแล้วครับสิริมงคล ประเภทเขาอาชีพครับนี่ครับ เจ้าไหวเจ้าไหวทีมงานชาวฝังสวรรค์บนชุมแพชุม จะดีครับ ล็อกอีกแล้วครับ ล็อกไว้โต้ปราบปรามโต้มาสองแรงขวา ยกสองนะครับยกสาม โอ้ขวาครับปราบปราม หลุดโดนอีกแล้วครับ มีสักแผลไหมมีสักแผลไหม มีสักแผลไหม เอาแล้วครับ ถือว่าเป็นนัดสร้างแค้นนะครับ แดงสิริมงคลปราบปรามเอาขวา โอ้ขวาเจอขวาครับ คนละแข้ง แข้งนี้สิริมงคลครับโดนทีบ ไม่ยอมให้ถึงตัวเลยครับปราบปรามล็อกได้ไหม ไล่แขนโอ้โห คนละชุดครับ ถ้าแบบนี้สนุกครับปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อยครับ หาดูยากครับมวยฟรีระดับจอตู้ครับ นี่ครับ เสียวัดมาติวเข้มครับอาจารย์อุทิศ ทีมงานวันนิพาพงษ์เลขวันนี้ก็มาครับแม่ของไอ้เจ้า หยกนาทีครับ พี่ป๊อก โอ้ช่วงหลังๆนี่ลูกชายนี่เปลี่ยนเป็นรักแร้นะครับหยกนาที ก็ต้องรอติดตามนะครับ ให้กำลังใจรุ่นใหม่ๆครับ ค่ายมวยสิทธิ์จาติ๊ก ส่วนวัน Lumpinee ครับรอติดตามชมครับเสือทองคำ 19 มังกร ต้องรอติดตามครับเชิญคุณครูกุลนันทิดาครับ
สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนนะคะในการจัดการแข่งขันในค่ำคืนนี้ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านสสธนากิจไพบูลย์นะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะจังหวัดศรีสะเกษเขต3นะคะได้สมทบทุนนะคะในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นเงินจำนวน 2,000 บาทค่ะกราบขอบพระคุณนะคะร้านชัยพิบูลนะคะได้สมทบทุนนะคะในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นเงินจำนวน 1,000 บาทค่ะกราบขอบพระคุณนะคะโรงเรียนศรีรัตนวิทยานะคะที่ได้สมทบทุนเป็นเงินจำนวน 1,000 บาทค่ะ
แล้วก็ย้ำเลยครับ วันที่ 5 สิงหาคมนะครับไปให้กำลังใจศึกดาวรุ่งต้นกล้าวันดีเกษตรครับจัดที่โกดังวันดีเกษตรบ้านหินอ้น ตำบล โพนยางนี่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับโดยอาจารย์สมควรวิเชียรทีมงานกำลังสุริยะสำเภาแล้วก็มีโปรโมเตอร์โอดอิสนาดนายพันชัยครับรวมกัน คัดสรรคู่มวยนะครับ 5 สิงหาคมนะครับ ตามต่อครับยก 4 ครับ แดงสิริมงคลครับ น้ำเงินปราบปรามครับ ไทย ทีวีช่อง 13 สยามไทยครับนี่ถ่ายทอดสด ให้พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยได้ชมกัน ทั่วประเทศแล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลกครับ บนเวทีครับ มุมแดง สิริมงคล เอาน้ำเงินปราบปรามครับ ยกสี่ครับ สิริมงคลนี่ ดูตั้งใจครับ พยายามเปิดเกมตลอดครับทีมงานอาจารย์ผาทีมงานครูหนุ่ยครับทีมงานสิงห์หม้อน้ำครับประเภทแข็งแกร่งแข็งแรงครับ น่าเกลียดชวนทะเลาะครับอ้าวปราบปรามไม่ยกนี้ไม่หนีครับปราบปรามครับนี่สู้ในนะครับ ยกสี่ครับ คู่ต่อไปนี้ก็จะเป็น ทางด้านของสถานฟ้าเพชรสมบัติแล้วก็ไปที่พระจันทร์ฉายหน้าสวนนะครับ จงสนั่นกวนอูครับตามนี้ครับ บนเวที อ้าว ดูครับพยายามเปิดบู๊แล้วครับสิริมงคลครับ ดูครับ ดูครับ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับ นี่ครับมวยไทยครับ นี่มวยไทยเต็มรูปแบบครับมันต้องมวยไทย5 ยกครับ ขยับสิริมงคล แดงอ้าวปราบปราม ดูครับเปิดหน้าหมัดของปราบปราม นี่ยกสี่ครับ โอ้แฟนมวยวันนี้ถือว่าหนาตาครับ อาจารย์สุรศักดิ์ศรีทาบอกว่าเชือกไม่เอาเชือกไม่เอา ยกสี่ยกสี่ โอ้โห ดูครับ ซ้ายปราบปราม วันนี้สิริมงคลอีกแล้วโพสลงด้วยความมั่นใจครับดูครับชอบทะเลาะครับชอบทะเลาะครับ ดูครับสมศักดิ์ศรีชูเดชจากเพชรยินดีครับ ยกสี่ ยกสี่ ดูครับ ปราบปรามดูครับพยายามเข้าใส่แล้วครับ โอ้มันครับวันนี้ปีสดของผู้ใหญ่ซีเนียร์ โอ้หมดอันสี่ครับ หมดอันสี่ครับต้องตามกันต่อในอันสุดท้ายเลยครับยกสุดท้ายครับ
ค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะต้องกรา ขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะสมทบทุนนะคะในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะโดยนะคะร้านแสงพาณิชย์นะคะได้มอบเงินสมทบทุนแสงพรพรนะคะได้มอบเงินนะคะในการสมทบทุนในครั้งนี้นะคะเป็นเงินจำนวน 2,199 บาทค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณธนากรศรีดารานะคะได้มอบเงินสมทบทุนในครั้งนี้เป็นเงินจำนวน300 บาทค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณนิชามนทองลือนะคะได้มอบเงินสมทบทุนในครั้งนี้เป็นเงินจำนวน100 บาทค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการเสวตคงทิพย์นะคะอดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจรงค์พิทยาได้มอบเงินสมทบในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะเป็นเงินจำนวน 2,000 บาทค่ะ
ตอนนี้พระจันทร์ฉายแจ้งมาที่ 10,100 นะครับ 10,100 100 โอ้ 11,000 11,000 11,000 นะครับพระจันทร์ฉายแจ้งมาแล้วนะครับทุนการศึกษานะครับซึ่งจะชกต่อจากคู่สถานฟ้าเพชรสมหวังนะครับ หลังจากนั้นนะครับพระจันทร์ฉายหน้าสวนก็จะมาจงสนั่นกวนอูครับ แล้วก็จะไล่มาที่ซุปเปอร์แจ็คซุปเปอร์อาร์มเอ็มเอ็มซุปเปอร์แบล็ค ตามนี้เลยนะครับ ถ้ามีการตกค้างสารวัตรเดชมาแจ้งนะครับ พระจันทร์ฉายส่งประวัติด้วยครับพระจันทร์ฉายส่งประวัติด้วยครับ พอดียกสุดท้าย นะครับกลับมาที่ เวทีมวยชั่วคราว โรงเรียนเบญจรัตน์พิทยานะครับเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมศึกชิงแชมป์มวยไทยหญิงแกรนด์แชมเปี้ยนครั้งที่ 3 นะครับวันนี้เราถ่ายทอดทีวีช่อง 13 สยามไทยตามนำด้วยนะครับ ตอนนี้กำลัง ติดตาม กันทั่วประเทศนะครับ แล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ยกสุดท้ายครับแดงสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำน้ำเงินปราบปรามอึ่งอุบล789ครับ เอา จารย์สุรพันธ์ศรีพรานครับ แดงนี่มีทั้ง พยัคฆ์มงคล อัญมณี นี่เงาน้อย เงาใหญ่ โอ้มากันทั้งสองเงาเลยครับ ที่เจ้าไหว ป๋าแหลมป๋าแหลม นี่ทีมงานแหม่ลุ้นครับ โอ้วันนี้แฟนมวยนี่ถือว่า ชมมวยดีได้อรรถรสฝนไม่ตก ถึงตกก็ไม่เปียกครับขอบคุณท่านสสสมศักดิ์บุญประชมครับ อนุเคราะห์โดมอเนกประสงค์ให้กับ รายการมวยครั้งนี้นะครับนี่ต้องขอบคุณท่านสสสมศักดิ์บุญประชมนะครับ อนาคตก็ ถ้าเป็นรัฐมนตรีก็จะเห็นวงการมวยนะครับท่านสส เอาแล้วครับ พระจันทร์ขาวแกนนำ 6-2 ครับเดี๋ยวดูคะแนนบนเวทีครับ ไปไหนครับนี่ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสายครับใบแรก แล้วก็ไปที่อาจารย์เทียมมาลังทองครับ สุดท้ายชูมือดร.นฤทธิ์เชื้ออำชูมือ ชูมือ โอ้ไปที่มุมแดงครับ สิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำครับแม่